ปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไทย เดินทางไปเยี่ยมตัวประกันชาวไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสปล่อยตัวแล้ว ที่เมืองเบียยาอาคอฟของอิสราเอลเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หลังจากที่ตัวประกันชาวไทยสองคนถูกปล่อยตัวออกมา ทำให้ขณะนี้มีตัวประกันชาวไทยที่ถูกปล่อยตัวออกมาทั้งหมด สิบเก้า คนแล้ว และจากข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศยังเหลือตัวประกันชาวไทยอีก สิบสาม คนที่ยังถูกกลุ่มฮามาสจับกุมอยู่ ก่อนหน้านั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้พบพูดคุยกับคนงานไทยที่ศูนย์การแพทย์ในกรุงเทลอาวีฟ หลังจากพวกเขาได้รับการปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาส โดยนายปานปรีย์เดินทางไปพร้อมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอล เอลีโคเฮน และออสนัทเลฟซิออน โครัก ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ชามีเมดิคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งให้รายละเอียดเกี่ยวกับแผนการฟื้นฟูสุขภาพจิตของคนงานที่ถูกปล่อยตัว นอกจากนี้ตัวประกันชาวไทย สิบเจ็ด คนแรกจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้โดยสายการบินของอิสราเอล